ต้องจากชีวิต คนมันจากเยือน ต้องทุกข์ทรมาน
มันย้อนแสงเนี่ย มันมืด มันมืด
ก็ไม่คลาย เจ็บปวดรวดร้าวชีวิต ดวงฤดี มีแต่
เอานั่งอย่างเงี้ย นั่งอย่างเงี้ย นั่งได้ นั่งได้ เอาเลย
ครับ แล้วเดี๋ยวผมจะนำกล่าวคำขอขมาลาโทษต่อคุณครูสมศักดิ์ บุญให้นะครับ แล้วก็เชิญญาติพี่น้องนะครับ จงตั้งใจกล่าวคำขอขมาก่อนนะครับ วันนี้เราได้มาทำกุศลที่เราจะได้ส่งบุญกุศลให้แก่คุณครูสมศักดิ์ บุญให้ ให้ไปสู่สุคติภพภูมิเบื้องบนสรวงสวรรค์นะครับ ลำดับต่อไปเชิญตั้งนะโมสามจบว่าพร้อมกันนะครับ
เดี๋ยว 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 สักครู่ครับ ถูกนะครับ นะครับ
พร้อมครับ ที่เหลือถือไว้เลยครับ นะครับ เราเพิ่งตั้งใจนะครับ วันนี้เราได้มารวมกันและน้อมส่งดวงวิญญาณของคุณสมศักดิ์ บุญให้นะครับ พึงตั้งใจกล่าวคำขอขมาก่อนครับ ตั้งนะโมสามจบ ว่าพร้อมกัน Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ukāsa kāyakammaṃ vacīkammaṃ manokammaṃ ahosikammaṃ หากกรรมอันใดที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เคยประมาทพลาดพลั้ง ล่วงเกิน ด้วยกายกรรมก็ดี วจีกรรมก็ดี มโนกรรมก็ดี ขอให้คุณครูสมศักดิ์ บุญให้ โปรดอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมส่งดวงวิญญาณของคุณครูสมศักดิ์ บุญให้ จงไปสู่สุคติภพภูมิ บนสรวงสวรรค์นิรันดร์กาลเทอญ ลำดับต่อไปเราจะกล่าวคำขอขมาต่อเจ้าแม่นทีศรีธันดร ตลอดทั้งทวยเทพเทวดาและแม่ย่านางเรือนแพนี้นะครับ ที่ปกปักรักษาแม่น้ำนี้ ให้บอกกล่าวดวงวิญญาณของคุณครูสมศักดิ์นะครับ ข้าแต่เจ้าแม่นทีศรีธันดร ตลอดทั้งทวยเทพเทวดาทั้งหลาย และเจ้าแม่เรือนแพนี้ ขอให้จงบอกข่าวเล่าขานแก่ดวงวิญญาณของคุณครูสมศักดิ์ บุญให้ ผู้ที่ได้ล่วงลับดับขันธ์ไปแล้ว ให้ได้รับรู้ว่าข้าพเจ้าทั้งหลายได้ทำกุศลกิจอุทิศบุญนี้ให้แก่คุณครูสมศักดิ์ บุญให้ ขอบุญนี้จงสำเร็จ ส่งผลให้คุณครูสมศักดิ์ บุญให้ ได้รับผลนี้ตามความประสงค์ของข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ ครับ ลำดับต่อไปจุดธูปมานะครับ ครับ วันนี้ญาติทั้งพี่ทั้งน้องได้มาร่วมส่งลอยอัฐิหรือว่าอังคารนะครับ สู่ธรรมชาติดังเดิมนะครับ ให้คุณครูสมศักดิ์ บุญให้ไปสู่สุคติภพ สู่เบื้องบนสรวงสวรรค์นะครับ ทุกชีวิตต้องกลับสู่ธรรมชาติดังเดิมนะครับ เช่นเดียวกับครูสมศักดิ์ บุญให้นะครับ ขอให้คุณครูสมศักดิ์ ดวงวิญญาณของครูสมศักดิ์ บุญให้ จงไปสู่สุคติภพภูมิ บนสรวงสวรรค์นิรันดร์กาลด้วยครับ ครับ กราบขอบคุณทุกท่านมากครับ ขอบคุณครับ